เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าความแตกต่างระหว่างการเจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับการสร้างความเสียหายจริงหรือ True Damage แตกต่างกันตรงไหนครับ
เอ้าก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่เหมือนกันนะครับแล้วเพื่อนๆทราบไหมครับว่าระบบการคำนวณ
โอ้
damage ของเกม RoV สามารถถูกแบ่งได้เป็นถึง หก ประเภท ตามที่ผมขึ้นให้นี้เลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคำนวณประเภทที่ หนึ่ง มีความยากในการคำนวณถึงระดับผู้พัฒนาเกมเลยครับ ขอเริ่มจากใครกำลังมองหาเพจเติมเกม RoV ขอแนะนำเพจ Gas Top Up ถูกคุ้มสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย ไร้ refund เพราะใช้เพียง Open ไอ ดี การันตีด้วยยอดผู้ใช้กว่า สี่หมื่น คน และเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Garena อย่างถูกต้องตามกฎหมาย สามารถ add ไลน์ Gas Top Up เพื่อใช้บริการได้ทันที อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับคิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up นะครับหนึ่งการคำนวณ damage ตามพลังชีวิตที่เสียไปของศัตรูครับ ซึ่งหมายความว่ายิ่งศัตรูมีพลังชีวิตน้อยเท่าไหร่จะยิ่งสร้างความเสียหายแรงขึ้นมากเท่านั้นครับ ขอยกตัวอย่าง Ultimate Skill Genesis Blast ของดีรักให้สังเกตฝั่งขวา การที่ลูอี้เหลือพลังชีวิตน้อยจะยิ่งโดน damage แรงขึ้นครับ
อุ้ยชัดเจน
ขอไปต่อในส่วนของวิธีการคำนวณหมายเหตุเนื้อหาที่จะกล่าวหลังจากนี้ค่อนข้างซับซ้อนครับ ผมแนะนำให้ตั้งใจฟังดีๆ ซึ่งจะมีจุดหลอกทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันครับ ขอเริ่มจากกำหนดให้เวเลสมีพลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด หน่วย ซึ่งกำลังใช้ Ultimate Skill โจมตีไปที่โตโลที่มีพลังชีวิตเหลือ สี่พันสามร้อยยี่สิบหก หน่วยจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า หน่วย โดย Ultimate Skill ของเวเลสจะสร้างความเสียหายจริง หกร้อย หน่วย และแรงขึ้นตามพลังชีวิตที่เสียไปของศัตรู สิบแปดเปอร์เซ็นต์บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีของเวเลส ขอตัดเข้าสู่คำถามครับ ถามว่าการคำนวณ damage จากพลังชีวิตที่เสียไปของโตโลคิดจากพลังชีวิตตั้งต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า หน่วย ลบพลังชีวิตที่เหลือ สี่พันสามร้อยยี่สิบหก หน่วย เท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า หน่วย โดยผมขอถามว่าการคิดแบบนี้ถูกหรือผิดครับ ผิดนะครับ
ฮะก็คิดถูกแล้วนี่ผิดได้ไง
มาดีบอลอธิบายให้ฟังครับ การคำนวณพลังชีวิตที่หายไปของเกม RoV ไม่ได้คิดจากพลังชีวิตที่หายไปเพียงณปัจจุบันอย่างเดียวครับจำเป็นต้องคิด damage จาก Ultimate Skill ด้วยครับ
ฮะงงอ่ะ
อ่ะ มองภาพตามผมนะครับ damage ที่เกิดจาก Ultimate Skill ผมขอแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกมาจาก damage พื้นฐานคือ หกร้อย หน่วยครับ ส่วนที่ สอง คิดจากพลังชีวิตที่เสียไปของศัตรูครับ ซึ่งพลังชีวิตที่เสียไปของศัตรูนั้นจำเป็นต้องโดน damage จากส่วนที่ หนึ่ง มาก่อนครับ ดังนั้นพลังชีวิตที่เสียไปของศัตรูคือ เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า หน่วยบวก หกร้อย หน่วยครับ
โคตรโคตรซับซ้อน
แต่ทว่าแต่ทว่า
แต่อะไรอีก
damage ความเสียหายจริงจากส่วนที่ หนึ่ง ไม่ใช่ หกร้อย หน่วยนะครับเนื่องจากพลังชีวิตของโตโร่ต่ำกว่า
ฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่งผลให้เอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเฟียริทูทำงานครับ ดังนั้นความเสียหายที่ส่วนแรกทำได้คือ หกร้อยคูณหนึ่งจุดสาม เท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบ หน่วยครับ
โอ้โหเจ๊จะเป็นลม
ขอไปต่อการคำนวณส่วนที่ สองเปอร์เซ็นต์ความเสียหาย โดยคิดจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีครับ ผมขอถามว่าพลังโจมตีของเวเลสที่จะเข้าสู่คำนวณดึงจากหน้าสถานะตรงนี้มาใช้เลยได้ไหมครับคำตอบคือ ไม่ได้ครับ
ฮะแล้วจะตรงไหนล่ะ
จริงๆ แล้วเอาตรงนี้ถูกต้องแหละครับ แต่ทว่าแต่ทว่า Ultimate Skill ของเวเลสถ้าโดนฮีโร่ศัตรูจะบวกพลังโจมตี สองร้อย หน่วยครับ ส่งผลให้พลังโจมตีโดยรวมของเวเลสเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด หน่วยครับนำไปเข้าสู่คำนวณเท่ากับ สามสิบสี่จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับนำไปคูณกับพลังชีวิตที่หายไปของโตโลเท่ากับ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หน่วย แล้วนำไปคูณ หนึ่งจุดสาม เท่าจากผลเพิ่มความเสียหายของเฟลิทูสเท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง หน่วย สุดท้ายนำไปบวกกับความเสียหายส่วนที่ หนึ่ง ของ Ultimate Skill ส่งผลให้เวเลสสร้างความเสียหายจริงที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย หน่วยครับ
สมองระเบิดแล้ว
โดยผมขอตัวอย่างฮีโร่ที่สามารถสร้างความเสียหายตามพลังชีวิตที่เสียไปของศัตรูมีดังต่อไปนี้ครับ ขอเริ่มจาก หนึ่ง skill สอง Battle Land ของแบทแมน สอง skill สอง ระยะใกล้ Blast Ghost ของซิเนสเทีย สาม Ultimate Skill Genesis Blast ของดีรัก สี่ Ultimate Skill Thunderbird ของคูเลน ห้า skill หนึ่งสถานะน้ำ Jungle Strike ของริกเตอร์ หก Ultimate Skill Venom ของแวเลส เจ็ด Ultimate Skill Cliff Breaker ของทาจิ แปด Ultimate Skill Concussive Round ของไวโอเลต เก้า skill สอง Precise Shot ของยอน และ สิบ Ultimate Skill Going Redemption ของชิริ
มีคำถามจากทางบ้านจ้า ระหว่างการสร้างความเสียหายจริงกับการเจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นการยิงของเอลสูอ่ะ มันต่างกันตรงไหนหรอ
โอเคครับ ถ้าพูดถึงความเสียหายที่สร้างได้ อันนี้ไม่ต่างกันเลยครับ เพราะการเจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ทำให้เกราะของศัตรูเท่ากับศูนย์ก็เหมือนสร้างความเสียหายใส่ศัตรูโดยตรงเลยครับ แต่ทว่าแต่ทว่าการสร้างความเสียหายแบบนี้ไม่ทะลุโล่ครับ ซึ่งเป็นจุดต่างหนึ่งเดียวเนื่องจากความเสียหายจริงสามารถทะลุโล่ได้ครับ
แบบนี้การมีพลังชีวิตเยอะๆก็ดีกว่าการมีโล่เยอะๆสิ
ไม่เสมอไปครับ เนื่องจากพบ สอง ข้อที่ทำให้โล่เหนือกว่าพลังชีวิตครับ หนึ่ง Ultimate Skill แลกเลือดของซินเนสเทียไม่สามารถแลกพลังชีวิตกับโล่ได้ครับ
เฮ้ยจริงดิ
สอง ฮีโร่ที่สร้างความเสียหายตามพลังชีวิตสูงสุดของศัตรู การที่โจมตีใส่ศัตรูที่โล่เยอะไม่ทำให้สร้างความเสียหายแรงขึ้นครับ
เลิศนะ
ขอไปต่อข้อที่ สอง การคำนวณ damage ตามพลังชีวิตสูงสุดของศัตรู หมายความว่ายิ่งศัตรูมีพลังชีวิตสูงสุดเท่าไหร่ก็ยิ่งสร้างความเสียหายแรงขึ้นครับ ซึ่งการสร้างความเสียหายชนิดนี้จะชนะทาง fighter กับแทงครับ ขอยกตัวอย่างการคำนวณ อันนี้ง่ายๆครับกำหนดให้แอทริดมีพลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หน่วย ซึ่งกำลังใช้ Ultimate Skill สร้างความเสียหายจริงใส่สกัดที่มีพลังชีวิต สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสาม หน่วย โดย Ultimate Skill จะสร้างความเสียหายจริง สามร้อย หน่วย บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดของศัตรู และบวกเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อพลังโจมตี หนึ่งร้อย หน่วย ซึ่งแอทริดมีพลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หน่วย จะถูกเปลี่ยนเป็น สิบสี่จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์หมายเหตุแม้ว่าตัวเกมจะเขียนทุก หนึ่งร้อย หน่วยเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ต้องนำเศษ แปดสิบสอง หน่วยมาคิดเป็น ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ด้วยครับทำให้มีผลรวมเท่ากับ ยี่สิบหกจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์แล้วนำพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูมาแทนค่าเท่ากับ เจ็ดพันสามสิบห้า หน่วยครับ
โอ้ย
โดยผมขอตัวอย่างฮีโร่ที่สามารถสร้างความเสียหายแบบนี้ได้นะครับ ขอเริ่มจาก หนึ่ง Ultimate Skill Diablo ของ Astrid สอง Ultimate Skill Ascent ของ Zata สาม หลังใช้ skill หนึ่ง Shining Light ของ Liliana สี่ skill หนึ่ง Terrify Play ของ Kriknak ห้า skill สอง Dragon Claw ของ ROE หก skill หนึ่ง งัดลอย Jungle Strike ของ Riktor เจ็ด Ultimate Skill Deep Impact ของ Mortos แปด skill หนึ่ง Sword and Shield ของ Wonder เก้า Passive Skill Spellbound ของ Taji สิบ skill สอง Triple Threat ของ Florentino สิบเอ็ด Passive Skill Ravenous Beast ของ Aram สิบสอง Ultimate Skill Savage Potion ของ Slim สิบสาม skill หนึ่งกระสุนม่วง Magic Bullet และ skill สองกระสุนม่วง Excite ของ Thorn สุดท้าย สิบสี่ Passive Skill Living Water ของ Sephira ขอไปต่อข้อที่ สาม ความเสียหายขึ้นอยู่กับพลังชีวิตปัจจุบันของศัตรู หมายความว่ายิ่งศัตรูมีเลือดเยอะก็ยิ่งโดนความเสียหายมาก แต่ถ้าศัตรูมีเลือดน้อยก็จะโดนความเสียหายน้อยตามครับ
เฮ้ยเก๋อะ
ประกอบด้วย สาม ตัวนี้ครับ หนึ่ง Ultimate Skill Agni Grass ของ Roxy สอง Ultimate Skill Death at Sunset ของ Aren สุดท้าย สาม Passive Skill Enchant Blade ของ Joker ขอไปต่อข้อที่ สี่ พลังโจมตีขึ้นอยู่กับเกราะครับ
หืมยังไงอะ
หมายความว่ายิ่งเรามีเกราะมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสร้างความเสียหายแรงขึ้นมากเท่านั้นครับ
เลิศนะ
พบเพียงหนึ่งฮีโร่เท่านั้นครับ คือฮีโร่อย่างเบลดัมครับ ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง Wild Charge skill สอง Wild Storm หรือแม้แต่ Ultimate Skill Wild Prison ครับ จบไปแล้วครับสำหรับการเจาะลึกระบบการสร้างความเสียหายของเกม ROV และถ้าเพื่อนๆต้องการให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ และถ้าใครเป็นหนึ่งใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมตั้งใจทำทุกคลิปจริงๆนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ